สวัสดีครับ วันนี้พวกเรานะครับจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องงานและพลังงานนะครับเอ่อโดยชื่อเรื่องนะครับมีชื่อว่างานเอ้ยผิดจุด <laughs> พลังงานใน ปากปากกาครับ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังต่อไปนี้ครับ สวัสดีครับผมเด็กชายณัฐพลโตชัยภูมิม .สี่ ทับแปดเลขที่ ห้า ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนราธิปสิงห์กระโจมม .สี่ ทับแปดเลขที่ สิบสอง ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวงศธรฐานมั่นม .สี่ ทับแปดเลขที่ สิบสี่ ครับ
สวัสดีครับ
ผมได้
ต่อเลยต่อเลย
ผมนายกฤษฎา ฝาชัยภูมิ ม .สี่ ทับแปดเลขที่ สอง ครับ
สวัสดีครับ ผมนาย กรภัทร์ แก้วหมื่นไวย ม .สี่ ทับแปดเลขที่ หนึ่ง ครับ
ส่วนผมนายนครินทร์ เข็มกลัดมุกต์ ม .สี่ ทับแปดเลขที่ สิบเอ็ด ครับ
จุดประสงค์ของการทดลองนี้นะครับ เราสามารถอธิบายได้ว่ากฎการอนุรักษ์ของพลังงานเป็นอย่างไรได้ครับ และเราสามารถนำความรู้เกี่ยวกับกฎอนุรักษ์กฎการอนุรักษ์ของพลังงาน มาอธิบายสถิติต่างๆของพลังงานกลที่อยู่ในวัตถุได้ครับ
โดยวัสดุและอุปกรณ์มีปากกาหนึ่งแท่ง โดยมีมวลเป็น m กรัมครับ โดยกำหนดค่า g ที่ สิบ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ
ในส่วนของวิธีการทำการทดลองนะครับ เราจะนำปากกามาวางบนโต๊ะนะครับ จากนั้นนำไม้บรรทัดมาวัดความสูงครับ ให้ดึงปากกาขึ้นจากความสูงระดับเดิม สามสิบเซนติเมตรครับ จากนั้นปล่อยให้ตกลงมาครับ เราจะนำผลการเอ่อเราจะนำการทดลองนี้ไปไปสังเกตครับ และอธิบายครับ
ผลการทดลองนะครับ ในช่วงที่หยิบขึ้นในแนวจะเกิดการสะสมพลังงาน ให้อยู่ในรูปพลังงานศักย์โน้มถ่วง แล้วพอปล่อยปากกาตกลงมา จะทำให้เกิด อ่าเปลี่ยนพลังงานครับ จากพลังงานศักย์โน้มถ่วงเป็นพลังงานจลน์ครับ โดยพลังงานศักย์โน้มถ่วงตอนยกขึ้น จะมีค่าเท่ากับพลังงานจลน์ตอนที่ปล่อยลงมา ซึ่งหมายความว่าพลังงานของระบบนะครับ จะไม่จะไม่เพิ่มขึ้นหรือสูญหรือสูญหายไปนั่นเองครับ
สรุปผลการทดลอง พลังงานในระบบนั้นไม่ได้เพิ่มหรือสูญหายไปไหน เพียงแต่เปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งที่จุดหนึ่งไปเป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งที่จุดต่อมาเพียงเท่านั้น ซึ่ง จากที่กล่าวมามันคือนิยามของกฎการอนุรักษ์พลังงานนั่นเองครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ